สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนสิ่งแรกที่จากโจทย์นะคะ เศษส่วนที่เขาให้มามีเศษ 11 ส่วน 14 เศษ 20 ส่วน 21 เศษ 35 ส่วน 42 และเศษ 27 ส่วน 28 นะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องพิจารณาก็คือเศษส่วนแต่ละตัว พิจารณาตัวส่วนแต่ละตัวนะคะ ว่าตัวส่วนเท่ากันหรือไม่ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้หรือว่านำมาเรียงลำดับได้นะคะ วิธีการคือเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เราถึงจะนำมาเรียงลำดับได้ วิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ วิธีที่ 1 ให้นักเรียนพิจารณาพหุคูณของตัวส่วนแต่ละตัวนะคะพหุคูณคืออะไรพหุคูณก็คือเหมือนการท่องสูตรคูณนะคะ ให้นักเรียนท่องไปเลย 14 1 14 14 2 28 แบบนี้ค่ะ 14 1 14 14 2 28 14 3 42 14 4 56พอไป 21 ก็ท่องแม่ 21 นะคะ 21 1 21 21 2 42 21 3 63เมื่อเราเจอตัวที่เป็นตัวซ้ำตัวที่ใกล้เคียงกันเราอาจจะลองคูณแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไป 42 42 1 42 42 2 84 นะคะ ต่อไป 28 28 1 28 28 2 56 28 3 84 เรามาหาตัวร่วมนะคะตอนแรกเราคิดว่าตัวร่วมเป็น 42 แต่ 28 สามารถทำให้เป็น 42 ได้ไหมคะ ไม่สามารถทำได้ แสดงว่าเราต้องไปคูณเพิ่ม 14 5 70 14 6 84ตอนนี้เราเริ่มเจอตัวร่วมใหม่แล้วนะคะ 21 4 ได้เท่าไหร่คะ 84ตัวร่วมที่เราได้ก็คือ 84 เป็นตัวที่น้อยที่สุดที่ทั้ง 4 ตัวนี้ สามารถคูณได้นะคะ หรือดังนั้น ทำส่วนให้เป็น 84 หรือวิธีการที่ 2 ให้นักเรียนพิจารณาตัวส่วนที่มากที่สุด ตัวส่วนที่มากที่สุด คืออะไรคะ คือ 42นักเรียนต้องพิจารณาดูว่า14 สามารถคูณอะไรได้ 42 บ้าง 14 คูณ 3 ได้ 42 21 สามารถคูณอะไรแล้วได้ 42 บ้าง 21 คูณอะไรคะ คูณ 2 ได้ 42 ต่อไป 42 เป็น 42 อยู่แล้วใช่ไหมคะ28 คูณอะไรได้ 42 ไม่มีใช่ไหมคะ 28 ไม่สามารถคูณอะไรแล้วได้ 42 ดังนั้นเธอต้องลองเอา 42 ไปคูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ 84มาพิจารณาอีกครั้ง 14 สามารถคูณอะไรให้ได้ 84 ได้บ้าง 14 คูณ 6 ได้ 84 นะคะ ต่อไป 21 สามารถคูณอะไรให้ได้ 84 ได้บ้าง 21 คูณ 4 ได้ 84 42 คูณ 2 ได้ 84 อยู่แล้วนะคะ 28 คูณอะไรได้ 84 28 คูณอะไรคะ 28 คูณ 3 เท่ากับ 84 เมื่อทุกตัวสามารถหาตัวที่คูณได้ 84 แล้ว แสดงว่าตัวส่วนคือ 84 ดังนั้นทำส่วนให้เป็น 84 นะคะ พอเราทราบแล้วว่าเราต้องทำส่วนให้เป็น 84 เราก็มาพิจารณาที่ตัวแรกเลยค่ะ เศษ 11 ส่วน 14 เท่ากับเศษ 11 ส่วน 14 ต้องคูณด้วยอะไรคะถึงจะได้ 84 14 ต้องคูณด้วย 6 เพราะฉะนั้นเรานำ 6 ไปคูณทั้งเศษและส่วน 11 คูณ 6 ได้ 66 ส่วน 84 ตัวที่ 2 20 ส่วน 21 เท่ากับ 21 คูณอะไรได้ 84 คะที่เราคิดไว้แล้ว 21 คูณ 4 ก็นำ 4 ไปคูณทั้งเศษและส่วนคำตอบที่ได้คือ 80 ส่วน 84 นะคะ ต่อไป เศษ 35 ส่วน 21 เท่ากับเศษ 35 ส่วนขอโทษนะคะ เศษ 35 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 35 ส่วน 42 คูณด้วยอะไรคะ 42 คูณด้วย 2 ถึงจะเป็น 84 เพราะฉะนั้นนำ 2 ส่วน 2 ไปคูณทั้งเศษและส่วนเท่ากับ 70 ส่วน 84 ต่อไปเศษ 27 ส่วน 28 เท่ากับเศษ 27 ส่วน 28 คูณด้วย 28 คูณอะไรได้ 84 ก็คูณ 3 ใช่ไหมคะ คูณด้วยเศษ คูณด้วย 3 ส่วน 3 ทั้งเศษและส่วนเท่ากับ 27 คูณ 3 เท่ากับ 81 ส่วน 84 นี่ก็จะเป็นจากเศษ 11 ส่วน 14 ตอนนี้ก็จะกลายเป็นเศษ 66 ส่วน 84 จากเศษ 20 ส่วน 21 ก็จะกลายเป็นเศษ 80 ส่วน 84 จากเศษ 35 ส่วน 42 ตอนนี้ก็จะกลายเป็นเศษ 70 ส่วน 84 แล้วนะคะ จากเศษ 27 ส่วน 28 ก็จะกลายเป็นเศษ 81 ส่วน 84 เขาให้เราเรียงลำดับจากน้อยไปมากเราก็ตัวส่วนเท่ากันทั้ง 4 ตัวแล้ว เราก็ไปพิจารณาที่ตัวเศษนะคะ ตัวเศษตัวที่น้อยที่สุดก็คือ 66 แสดงว่าตัวนี้คือตัวที่น้อยที่สุด ตามมาด้วยตัว 70 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 80 81 นะคะ แต่เวลาตอบนี่คือตัวที่เราแปลงให้มันส่วนเท่ากัน แต่เวลาตอบนะคะ เราต้องนำโจทย์มาเรียงลำดับนะคะ ไม่ใช่นำ4ตัวที่เราคูณมาเรียงลำดับ เรียงลำดับอันที่1เศษ66ส่วน84หรือ เศษ11ส่วน14ตัวที่2ต้องตอบอะไรคะเศษ35ส่วน42ตัวที่3ก็จะเป็นเศษ20ส่วน21และตัวสุดท้ายก็คือเศษ27ส่วน28ค่ะ นี่นะคะหลักการให้ในการเรียงลำดับเศษส่วน 1. พิจารณาตัวส่วนว่าตัวส่วนเท่ากันหรือไม่ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันทำตัวส่วนให้เท่ากัน มี2วิธีนะคะที่จะทำให้ตัวส่วนเท่ากันได้ก็คือ เราหาพหุคูณแบบนี้เลยค่ะหาไปเรื่อยๆหรือเรามาพิจารณาตัวมากและนำตัวมากไปคูณเรื่อยๆเพื่อหาว่า ตัวที่เหลือสามารถทำให้มีค่าเท่ากับตัวมากได้ไหมนะคะ หลังจากเราได้ตัวส่วนที่จะทำให้เท่ากันแล้วเราก็นำมาคูณเพื่อให้ส่วนเท่ากันและก็พิจารณาตัวเศษ เรียงลำดับตามตัวเศษนะคะจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย